อิสรภาพเสียที โอ้ กาเบรียล เวลาแห่งการพิพากษาได้มาถึงแล้ว และเลือดของเจ้าจะส่องประกายเย็นเยียบต่อทุกชีวา ชีวาแห่งเหล็กกล้า ข้าสำนึกในบุญคุณที่เจ้ามอบอิสรภาพให้แก่ข้า แต่กับบาปที่เจ้าได้ก่อกระทำต่อมวลมนุษยชาติ จะมิถูกละเว้น และโทษทัณฑ์ของเจ้าคือ ตายเสีย เตรียมตัวเจ้าเสีย ตาย เจ้าได้ตายแล้ว ตาย เตรียมตัวเจ้าเสีย พิพากษา เจ้าได้ตายแล้ว ตาย เตรียมตัวอ่อนหัด เจ้าได้ตายแล้ว ตาย เตรียมตัวเจ้าเสีย เจ้าได้ตายแล้ว ตาย พิพากษา ไร้ค่าเสียจริง ตาย เตรียมตัวเจ้าเสีย เจ้าได้ตายแล้ว ตาย อ่อนหัด ตาย เตรียมตัวเจ้าเสีย เจ้าได้ตายแล้ว เตรียมตัวเจ้าเสีย ขยี้ พิพากษา เจ้าได้ตายแล้ว ขออภัยด้วยลูกข้า ที่ข้ามิได้ปกป้องพวกเจ้า จากโลกอันมืดมนและเยียบเย็นเพียงนี้